นี่เฮาสิมากินน้ำผึ้งน้ำมิ้มครับ อันนี้คือฮังเปล่านะครับ นี่ฮังเปล่า ไปเอามาแบบเมื่อกี้นี่แหละครับ นี่โตมันยังติดมาอยู่ นี่นะครับ โตมันยุบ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 ครับ ราดน้ำหวานเลยนะครับ ฮังเปล่าครับ บ่มีน้ำหวาน วันนี้เฮาสิราดน้ำหวานครับพี่น้องเฮา เอาเริ่มราดน้ำหวานเลยนะครับ น้ำหวานสดๆ ใหม่ๆ จากสวนครับพี่น้อง โอ้ เป็นตาแซ่บแฮงนะครับพี่น้อง โอ้ ไปคั้นมานะครับ น้ำหวาน
โอ้
เหี่ยเบิดเลยครับพี่น้อง นี่ครับ แซ่บครับพี่น้อง โอ้
ลมมันพัดครับ ลมมันพัด
โอ้ น้ำหวานเหี่ยครับพี่น้อง โอ้ ดู แซ่บครับ นี่นี่พี่น้อง นี่นะพี่น้อง โอ้ ว้าย เหี่ยเหรอพี่น้อง เต็มมือเลยครับพี่น้อง โอ้ย แซ่บเด้อมื้อนี้พี่น้องเฮาก็ได้ โอ้ย ผมแสบคอครับ
คอ แสบคอชิบหาย
แสบคอแฮงครับพี่น้อง
แซ่บเนาะ
อ้าย แสบคอครับพี่น้องเฮา โอ้ย แสบจิบ่พี่น้อง
โอ้ย น้ำเอ้ย แสบคอตายเลย พริกโอม พริก พริก
อั
นนี้คือบ่เปื้อนน้ำหวานบ่
ให้บักทีกินแหน่เบิ่ง
เอาอยู่บ่
ให้เด็กน้อยกินแหน่
กินบ่
มันกินนำแหน่
บ่ อ้ายสิยื่นให้นี่ กินอยู่บ่ ลอง
เออ บ่ต้องถามมันดอก เอาให้มันกินเลย เด็กน้อยถามมันได้กับบ่กินดอกครับ
เสียบปานไหน
เอามือแตะกินเบิ่งครับ แบ่งเด็กน้อยแหน่ เด็กน้อยนั่งเบิ่งแล้วครับ เอามือจิ้ม แซ่บอยู่บ่ครับ แซ่บบ่ครับ
คอเด้บัก
คือสิค้างโจโลงสั่น แซ่บอยู่บ่ โอ้
แสบคอเลย เอาหางมันบ่
ไปพี่น้องเฮา แซ่บๆ พี่น้อง
อ่ะ กิน
แซ่บๆ พี่น้อง กินกินกิน เอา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  เด็กน้อยถ่าด้นแล้ว ไปกินกินกิน กินเอา แล้วสิกินนำหลังดอก บ่ยากครับพี่น้อง ไป ขอกินก็เด้อ เฮา
ไป
ไป กินก็เด้อ